อันนี้ก็เป็นหาดตาแหวงนะทุกคนนะ
ที่นี่เขาจะเป็นอย่างนี้เขามีน้ำมันให้ไง มีจ้าเต็มถัง
นี่เราเราก็มาเช่ารถนะ เช่ารถมอเตอร์ไซค์ คันละสองร้อยนะคะ เราเช่าไปสองคันนะจำนวนสองคัน เช่าได้ทั้งวันนะคะ แล้วก็มีน้ำมันให้เนาะเต็มถัง
แต่น้ำมันที่เกาะมันแพงไงพี่ลิตรละห้าสิบแล้ว
อืม
มอไซค์ไม่เปิด
ปกติเราปล่อย ไม่เปลืองอยู่นะช่วงนี้น้ำมันแพงยิ่งน้ำมันไอ้นี่ด้วย
เราจะไปสักเท่าไหร่เชียว
มันแค่มันมันก็เหมือนคนขับนะถ้าขับ
ไปนิดนิดหน่อยก็
ถ้าขับอันนี้ไวน้ำมันมันก็อันนี้ไว สวยมากนะทุกคนเนี่ยอันนี้คือหาดตาแหวงนะ เดี๋ยวเราจะ เช่ามอเตอร์ไซค์อะวันหนึ่งก็คันหนึ่งก็สองร้อยนะคะสองร้อยเราก็
เหรียญอยู่พอดี
เช่าไปสองคันนะ
ไม่ได้ทอน
เช่าไปสองคัน
อะไรจ๊ะ
อยากกินกาแฟโซดา มีไหม
ยังไม่เปิด
มันเช้าอยู่เนาะ เป็นหาดตาแหวง เดี๋ยวเราจะขับมอเตอร์ไซค์ผ่านเขานู่นไปนะ เอฟ ซี ขึ้นเขาไปอีกฟากหนึ่ง
ข้างรถนะคะถ้ามีอะไรเบอร์โทรอยู่ข้างรถ
เออเอา
อันอันอันนี้เขาไว้นี่เลยใช่ไหมบัตรประจำตัว
ไม่เอา
ก็ว่าบัตรก็วันนี้มันต้องกลับแล้วก็มาเอา
โอเค
ใช่ค่ะเดี๋ยวพี่เอารถมาคืนแล้วก็เอาบัตร
ได้
แต่เวลาจอดอ่ะเวลาจอดตรงไหนก็ไม่ต้องล็อกคอ
ก็เช่ามาแล้วค่ะ
เบอร์โทรอยู่ข้างรถนะคะ
เจ๊ เจ๊รวยจะเป็นคนขับ
โอเคค่ะ
อันนี้ก็น้องก็อีกคันหนึ่ง คนละคัน
พาข้าพเจ้าไปทาง
จะพาข้าพเจ้าไปทางไหน สู่เจ้าไปก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อน โอ้โหตายเลย ร้อนขามาก เดี๋ยวเราจะไปทางไหนเนาะ เดี๋ยวดูกันนะคะ เนาะ อันนี้หาดตาแหวง
ไปทางไหนอ่ะไปก่อนดิ
ไปสิ
ตัวเองเคยมา
เออ ตัวเองเคย ตัวเองมาก็ไปก่อนนะ เราไปละ one lady นะ ตามด้วย two lady <laughs> ก็เราก็จะมีการเช่ามอเตอร์ไซค์ค่ะ น้ำมันเต็มถังนะคะ ก็คันละหนึ่งร้อยไอ้คือละคันละสองร้อยบาทนะคะ ทั้งวันนะ ไปทางไหนก็ได้
มันหนัก
จะได้ไหมเนี่ย ได้ ขึ้นไม่ได้ เชือกฝีมือ โอ้
เปรี้ยวมาก
แกดูทางขึ้นเลย
เปรี้ยวมาก
โอ้โห ทางขึ้นนะเนี่ยทุกคนนะ
ไม่รถนี้แรงดี
เกียร์ออโต้นี่ เออ แรงมันแรงดีอยู่ เพราะรถมันขึ้นประจำ จะวิ่งเลาะนะคะข้ามไปอีกฟากหนึ่งเนาะข้ามไปอีกฟากหนึ่ง ก็จะพาไปดูเส้นทาง ก็ เลียบไปตามไหล่เขานะคะ เลียบไปตามไหล่เขา ก็ตามปกตินะทุกคนอะไรที่น่าหวาดเสียวอะไร ดู ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะเช่ามอเตอร์ไซค์ขับ คันละสองร้อยบาทก็เลียบไปตาม เส้นทาง ก็ ก็ไม่น่ากลัวนะ ข้างล่าง ยางทะเล อย่างจอดอย่าง
มาเซลฟี่
โอ้ยบอก จอดข้างหลังเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย จอดข้างหน้านี่ก็ได้จ้ะอืม เออคุณไม่จอดนู่นน่ะแดดร้อน มีรถ อันนี้ก็ที่เราขึ้นมานะทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้เนาะ ก็ข้างล่างก็จะเป็นหาดตาแหวงนะคะ ทุกคนเนาะ สวยงามนะสวยไหม เนาะ จำได้ไหมตรงนั้นที่เราเช่ารถเมื่อกี้นะ นะอันนี้คือ หาดตาแหวงนะทุกคนเนาะสวยงามนะอันนี้คือตรงเนี้ยตรงที่เราเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ตรงโน้นตรงที่เราจอดเรือนะที่เรามาเนาะ น้ำใสมากทุกคนสีฟ้านะ เห็นหมดนะตัวปลาข้างล่างเป็นยังไงอันนี้คือหาดตาแหวงนะคะเนาะ สวยๆนะ ที่เรามาเราก็จะมาตรงนู้นนะ สวยมากนะท้องฟ้าทะเลนะ เป็นอะไรที่สวยอ่ะทุกคนนะอันนี้คือบนเขานะ เส้นทางบนเขานะเป็นที่เซลฟี่นะ สวยมากสวยสวย สวยไหม นะ อันนี้ก็คือหาดตาแหวงนะคะเนาะยังไงก็เข้ามาชมความสวยงามนะคะ ยายwandee ชาแนลนะคะวันนี้ก็พามาเที่ยวหาดตาแหวงนะคะ